สวัสดีครับทุกคน หากพูดถึงโจรสลัด เรามักจะนึกถึงภาพชายฉกรรจ์ในชุดขาดวิ่นที่ถือปืนพกกระบอกเดียว แต่คุณรู้ไหมว่าในยุคทองของโจรสลัดนั้น อาวุธปืนไม่ได้มีแค่แบบที่เราเห็นในหนังเลย วันนี้เราจะพาไปดำดิ่งสู่โลกของอาวุธสุดพิสดารที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อความอยู่รอดในท้องทะเลอันกว้างใหญ่ ถ้าพร้อมแล้วก็ออกเรือไปพร้อมกันเลย ปืนปากแตร Blunderbuss หรือปืนฟ้าร้องตามชื่อภาษาดัชโบราณ เป็นอาวุธที่ออกแบบมาเพื่อการต่อสู้ระยะใกล้โดยเฉพาะ ด้วยลำกล้องที่บานออกคล้ายแตรทำให้สามารถบรรจุกระสุนลูกปรายได้ในปริมาณมาก และยิงออกไปเป็นวงกว้างเหมือนกับปืนลูกซองในปัจจุบัน ปืนชนิดนี้เหมาะมากสำหรับการต่อสู้แบบประจันบาน บนดาดฟ้าเรือที่ทุกตารางนิ้วคือความตาย โจรสลัดไม่จำเป็นต้องเล็งอย่างแม่นยำ ขอแค่หันปืนไปทางศัตรู โอกาสที่จะโดนก็สูงลิ่วแล้วครับ ปืนล้อเหล็ก Wheel-Lock Pistol ในขณะที่ปืนส่วนใหญ่ในยุคนั้น ยังใช้ระบบแบบชนวนหินหรือ flintlock ที่ต้องพึ่งพาหินเหล็กไฟและเหล็กกล้า ปืนล้อเหล็กนี้ถือเป็นเทคโนโลยีชั้นสูงและมีราคาแพงมาก มันมีกลไกที่ซับซ้อนกว่า โดยต้องใช้กุญแจไขเพื่อขึ้นลานล้อเหล็ก เมื่อลั่นไกล้อจะหมุนด้วยความเร็วสูง และเสียดสีกับหินประกายไฟทำให้เกิดประกายไฟที่จุดดินปืนได้แม่นยำกว่ามาก และมีโอกาสที่จะยิงติดต่ำกว่า ถือเป็นปืนสำหรับโจรสลัดที่ร่ำรวย หรือเป็นกัปตันเรือเลยครับ ปืนพกสองลำกล้อง ในยุคที่การบรรจุกระสุนแต่ละครั้งใช้เวลาถึง สามสิบ วินาที การมีโอกาสยิงได้สองนัด จึงเป็นสิ่งที่มีค่ามหาศาล ปืนพกสองลำกล้องนี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อตอบโจทย์นั้นโดยเฉพาะ มันคือการรวมปืนพกสองกระบอกเข้าไว้ด้วยกันทำให้โจรสลัดสามารถยิงนัดแรกและตามด้วยนัดที่สองได้ทันที โดยไม่ต้องเสียเวลาบรรจุกระสุนใหม่ ซึ่งในสถานการณ์ที่ต้องเผชิญหน้ากับศัตรู การยิงนัดที่สองอย่างรวดเร็ว สามารถตัดสินชีวิต และเป็นตัวช่วยในการเอาชีวิตรอดได้เลยครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ